พูดไม่เก่ง หรือแม้แต่พูดเก่ง แต่พอเวลาจะพูดในที่สาธารณะไปไม่เป็น อยากจะไลฟ์เนี่ย อยากจะมีความมั่นใจที่จะไลฟ์จะพูดกับคนได้ จะทำอย่างไร ต้องเริ่มต้นที่แบบไหน เอาล่ะ ปล่อยเลย บอกเทคนิคเลย ก่อนอื่นเรามาถามตัวเราเองก่อนว่า เวลาที่เราจะทำอะไร เราต้องถามตัวเองก่อนว่าทำเพื่ออะไร เห็นคนอื่นไลฟ์ก็เลยอยากจะไลฟ์ ก็เขามีคนติดตามเยอะ ดูเขามีคนติดตามแล้วมันน่าปลื้มอ่ะ อยากปลื้ม มีคนติดตาม ดูเขามีคนติดตามเยอะ เขาไลฟ์ เขาขายของได้ เขามีรายได้ เขามีบ้าน เขามีรถ อยู่ๆไม่กี่เดือนเขามีเงินเป็นล้าน เห็นตรงนั้นก็อยากไลฟ์ ถามตัวเองยัง คิดแล้วถามใจตัวเองก่อนค่ะว่า ประโยชน์ในการไลฟ์ไม่ต้องเพื่อใคร ไม่ใช่ประโยชน์เพื่อคนอื่น ประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ข้อดีในการไลฟ์มีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ การไลฟ์เนี่ยมันคือการที่เราต้องเผชิญในสถานการณ์สด ไลฟ์ก็บอกอยู่แล้วว่าสด เมื่อทุกอย่างสด มันเรียลมากอะ มันเป็นอะไรที่เรามีทั้งส่วนที่เตรียมตัว เราได้ใช้ และมีทั้งส่วนที่ไม่ได้เตรียมตัว แต่ต้องนำมาใช้อะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ดังนั้นมันคือความท้าทาย มันคือการที่เราจะฝึกความกล้าในตัวเอง นี่ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ใหญ่ที่สุดเลย ฝึกความกล้าค่ะ ความกล้าหาญมันดียังไง แน่นอนเลย ความกล้าหาญมันนำมาซึ่งความสำเร็จในทุกๆอย่าง เวลาที่เราจะก้าวออกจากบ้าน เราต้องกล้าเดินนะ ถ้าเราไม่กล้าเดินออกไปเนี่ย เราจะไปกินข้าวเนี่ย อยากจะกินผัดกระเพราอร่อยๆ อุ๊ย รู้ว่าร้านนี้อร่อย อร่อยมาก ราดหน้าร้านนี้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยอ่ะ ไปไม่ถึง ไม่กล้าไป ก้าวออกไป อุ๊ย รถเยอะ ข้ามถนนไม่เป็น กลัวรถชน ขับรถก็กลัวว่าเดี๋ยวโดนใบสั่ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ความไม่กล้า ความกลัว มันจะทำให้ตัวเราไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ สังคมเนี้ย มันคือการปฏิสัมพันธ์ มันคือการสื่อสารซึ่งกันและกัน มันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้ เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่สมบูรณ์แบบไปในทุกๆด้าน เราเห็นคนนี้เก่งแบบนี้ดีด้านนี้ เรายังไม่เห็นด้านที่ไม่ดีของเขาไง พอเวลามาใช้ชีวิตด้วยกัน มาทำงานด้วยกัน เห็นทั้งดีและเห็นทั้งไม่ดี นั่นแหละเขาถึงบอกว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ เราเอาข้อดีของกันและกัน มาเสริมมาช่วยมาเติมซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นข้อแรกเลยค่ะ ฝึกความกล้า พอมันฝึกความกล้าทำให้เรามีความกล้าละลายความกลัวตัวสั่นได้ มันจะทำให้เรามีความมั่นใจ ความมั่นใจมันก็คือทักษะนั่นแหละ มันคือความเชี่ยวชาญความชำนาญที่เราทำบ่อยๆบ่อยๆ แม้แต่กลัวยังต้องทำแหละ แม้แต่ยังไม่กล้าก็ยังต้องทำแหละ ทำเพื่ออะไร ให้มันเกิดความชำนาญ ให้มันเกิดความทักษะขึ้น พอมันเกิดความชำนาญ ชำนาญนี่แหละ ใครชื่อชำนาญอาจารย์ดาขออภัยนะคะ เอ่ยถึงบ่อยมาก คิดถึงคุณชำนาญ ความชำนาญ คืออาวุธ คือเครื่องมือ ทำลายความกลัว ดังนั้นเมื่อเรามีความชำนาญมีทักษะความมั่นใจมันจะมาทันที แล้วพอความมั่นใจมา มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกนี้ อย่างไม่ต้องกลัว มีความมั่นใจ แล้วเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ สิ่งต่อไปก็คือ เราได้ฝึกทักษะในเรื่องของการพูด ทักษะการพูดก็เหมือนกับการขับรถ คุณขับรถเป็น แต่ไม่ได้ขับมา ไม่ต้องว่าเป็นปีนะ เอาแค่สักสามเดือน บางคนแบบกักตัวอยู่กับบ้าน ลูกหลานซื้อข้าวมาให้นะ ยังไม่ได้แก่มากนะ อายุประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ นะ ยังขับรถได้ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปไหนนะ เดี๋ยวลูกซื้อมาให้ ซื้อมาให้ซะตุนเต็มบ้านเลย ขาดอะไรบอกไม่ให้ไปไหน โอ้โห ผ่านไป หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน เอ่อ เริ่มขับรถ ไม่คุ้นแล้วนะ ไม่ชินแล้วนะ อาจารย์ดาลองไม่ได้มาจัดรายการสดเนี่ย เป็นเวลาหลายเดือนลองดู กลับมาอีกทีเครื่องไม้เครื่องมือ มันไม่คล่องไง มันจำได้นะ แต่มันต้องใช้เวลานึก เห็นไหม มันต้องใช้เวลาในการสร้างความคุ้นชินใหม่ ดังนั้นการฝึกการพูดก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราพูดบ่อยๆ เราทำสม่ำเสมอ เราจะมีความชำนาญ และความชำนาญจะทำให้เราสามารถทำได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความแนบเนียน มีความเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์ค่ะ พูดไปยิ้มไป เห็นไหมคะ เสน่ห์คือสิ่งที่ดึงดูดใจผู้ฟัง สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าอาชีพไหน บอกได้เลยว่า ไม่มีอาชีพไหนที่ไม่ใช้การพูดหรือว่าการสื่อสาร ดังนั้นการพูดการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆเลยนะคะ สิ่งต่อไปคืออะไร ถ้าใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ดานะคะ ได้เรียนเรื่องของการพูดและบุคลิกภาพกับอาจารย์ดานะคะ ก็จะได้เอาวิชามาใช้ เอาวิชามาใช้ค่ะ ไม่งั้นมันขึ้นสนิม เรียนกับอาจารย์ดาไปเรื่องของการเขียนบท เรียนกับอาจารย์ดาไปในเรื่องของการใช้คำคมข้อคิด แต่เอ้ยจำไม่ได้อะ ไม่ได้เอามาใช้อะ อยู่ในสมุด มันอยู่ใน ตำรากับอาจารย์ดา อยู่ในหนังสือที่อาจารย์ดาส่งมาให้ แต่ว่าลืมไปแล้ว เห็นไหม ไม่ได้ใช้ ดังนั้นเอาวิชามาใช้ค่ะ ที่เรียนมานะคะ จะเรียนจากครูท่านใด โค้ชท่านไหนก็ช่าง เอามาใช้เลยค่ะ วิชาความรู้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการพูด แต่วิชาความรู้อื่นๆ เรามาไลฟ์สด เราเอาความรู้ของเรานั่นแหละมาบอก บางคนเนี่ยเขามีวิชาความรู้ในเรื่องของงานศิลปะ เขาก็เอามาบอก บางคนมีความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ การดูมุมกล้อง ก็เอามาไลฟ์สดมาสอน เอาเรื่องที่ตัวเองรู้มาสอน ไม่ต้องเอาเรื่องอื่น พูดในสิ่งที่ตัวเองรู้ เราจะพูดได้ดีที่สุด เพราะการพูดมีอยู่สามแบบนะคะ หนึ่ง พูดคือแบบเชิงเล่าอะ เล่าเรื่องที่เรารู้ สอง พูดเพื่อบันเทิง อะไรก็ได้อะจับมามาพูดตลกสนุกให้คนเขาเกิดความสนุกบันเทิง เหมือนรายการบันเทิงทางทีวีเราเห็นเยอะแยะ อย่างที่สามพูดเพื่อจูงใจ การพูดเพื่อจูงใจเนี่ยเอาไปใช้หมดเลย ไม่ว่าจะพูดเล่าเรื่อง เรื่องเล่าหรือว่าจะพูดเพื่อบันเทิง ก็จำเป็นจะต้องมีศาสตร์ของการพูดแบบจูงใจด้วยนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะได้คืออะไร เราได้เพื่อนใหม่ค่ะ เราไลฟ์ก็จะมีคนที่มาดูมาชมเรา เราได้เพื่อนใหม่ค่ะ กัลยาณมิตรที่ดีและบางทีอาจจะยังไม่ดีนัก แต่เมื่อเราเปิดประตูออกแน่นอนค่ะ เวลาที่คุณเปิดร้านค้า คุณจะเจอลูกค้าทุกรูปแบบใช่ไหมคะ ลูกค้าบางคนนี่ขี้โวยวาย ลูกค้าบางคนขี้ใจน้อย ลูกค้าบางคนพูดเยอะ ลูกค้าบางคนถามคำตอบคำแล้วจะเข้าใจกันสักทีไหมเนี่ย มีหลากหลายแบบ แต่มันเป็นการลองปัญญาเราค่ะ ลองไหวพริบเราในการแก้ไขนะคะ ดังนั้นเราข้ามผ่านการมีเพื่อนใหม่ มีมิตรใหม่ อาจจะถูกใจเราบ้าง ไม่ถูกใจเราบ้าง แล้วเราได้คนติดตามเรา พอคนเหล่านั้นติดตามเราหรือว่าเพื่อนใหม่บ้าง เราจะได้คำแนะนำ คำติชม ไม่ใช่ตำหนินะ <laughs> ตำหนิอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเราอย่าไปใส่ใจเยอะ ถ้าหากว่ามันไม่ได้มีสาระสำคัญ หรือวิเคราะห์และมันไม่ได้มีมูลของความจริงเท่าไหร่ แล้วมันทำให้เราเนี่ยจิตใจเราฝ่อห่อเหี่ยว หรือว่าตัวลีบลง ปัดทิ้ง delete ไปเลยก็ได้ มันเป็นโลกของเรานี่ มันเป็นช่องของเรานี่ มันเป็นบ้านของเรานี่ที่เราไลฟ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเลือกแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา คำติชมมีประโยชน์ไหม มีแน่นอน เพราะมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง คนเราหลายคนมักจะกลัวการคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็คือการติชม กลัวมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะเวลามีคนมาติ ฉันต้องการคำชมอย่างเดียวไง โลกสวยอะ เออ โลกสวย แต่โลกที่เป็นจริงอาจจะไม่ได้สวย ดังนั้นเรามองโลกบนความเป็นจริง สวยบ้าง ไอ้ที่ไม่สวยคือมันไม่ถูกใจเราเท่านั้นเอง บางคนบอกว่า เนี่ยตรงนี้มีขี้โคลน ไม่สวยเลย แต่โอ้โห เด็กๆเห็นขี้โคลน โอ้เหยียบย่ำสนุก เห็นไหม แล้วแต่มุมมองแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองว่าคำชมเนี่ยคือคำที่ถูกใจ ถ้าถูกใจเราชอบ ชมว่าดีอะไรก็แล้วแต่ ส่วนการติเราจะมองว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ เลยไม่ชอบ เราก็เลยกลัวเรื่องนี้ไปเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเปิดใจและมองว่าเขามีสิทธิ์ติชม หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ เรามีสิทธิ์ที่จะรับฟัง และมีสิทธิ์ที่จะเอามาเพื่อตอกย้ำปรับปรุงหรือไม่อยู่ที่เรานะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ใจกว้าง เราก็จะรับฟังคำติชมคนอื่นได้ และการรับฟังคำติชมคนอื่นได้ แล้วก็ไม่ถือมาเป็นสาระสำคัญ แยกให้ได้ แยกให้ออกว่าอะไรที่เราเอามาพับ ปรับปรุงและพัฒนา มันดีกับตัวเรา ถ้ามันดีกับตัวเรา ขอบคุณเขาซะ ขอบคุณค่ะที่ติชม เพราะเราเริ่มเป็นกระจกมาสะท้อนตัวเราเองว่าอันไหนดีไม่ดี เราจะพัฒนาแล้วยกจิตของเราขึ้น ให้เป็นคนที่มี ใจกว้างใจเย็นสุขุม แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มองโลกในแง่ดี คนแบบนี้ไงล่ะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขค่ะ ไม่มองโลกในแง่ร้าย แต่มองโลกจากความเป็นจริงนะคะ ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เห็นไหมคะ มีหลายอย่าง ฝึกการพูด นอกเหนือจากการพูด ฝึกภาษา บางคนเนี่ย อาจารย์ดาให้ไปฝึกนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ดาอยู่ในคลาส ให้ไปฝึกรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำ โอ้โห มีเป็นบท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  อาจารย์กลัวเบื่อไง ก็เลยให้ไปหลายบท เรารักโรงเรียนเรา เราเร่งเร้าในการเรียน อาจารย์ดาไม่ให้อ่านแบบ แบบต่อไปนี้นะคะ เรารักโรงเรียนเรา เราเร่งเร้าในการเรียน อ่านแบบนี้มันไม่มีแรงดึงดูดใจผู้ฟัง เราต้องมีเคิร์ฟ อ่า มีคลื่นในการอ่าน ก็เลยมีหลายบทให้กับลูกศิษย์ไปฝึก เห็นไหมคะ เรารู้แล้วว่าข้อดีเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ในการที่เราจะมาไลฟ์ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ ความรู้ก็เหมือนไอติม ถ้าเราไม่กิน ถ้าเราไม่ใช้ ถ้าเราไม่ปล่อยออกไป มันก็ละลายทิ้ง มันไม่มีประโยชน์ แล้วรู้ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ตามมาความรู้ที่คุณมี มันจะขึ้นสนิม แล้วเวลาคุณจะใช้ มันจะ ใช้ไม่ได้ ลองดูสิคะ เครื่องใช้อะไรก็ไม่รู้ล่ะ แล้วแต่ที่บ้าน อาจจะเป็นมีดก็ได้อะ ไม่ได้หั่นอาหาร ไม่ได้ใช้มานาน โอ้โห ขึ้นสนิมค่ะ ความรู้ก็เช่นเดียวกัน ยิ่งเราปล่อยออกไป มีกลเม็ดเคล็ดวิธี มีเทคนิควิธีปล่อยเลยค่ะ พูดออกไปเลย เราพูดด้วยความจริง และสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนกลับมาให้เพิ่มพูนองค์ความรู้ให้เรามีความเชี่ยวชาญ มีความถ่องแท้ มากยิ่งขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ